ทำที่บางพลัดเหมือนกัน ครัวของสส กำนันเล็กธานี เทือกสุบรรณก็ไปทำที่บางพลัดนะคะคนรับประทานเยอะแยะเลยยังไม่ถึงครึ่งของท่านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกรรมาธิการมาชี้แจงดิฉันก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำไมโอ้โหมันกินข้าวอะไรขนาดนี้เนี่ยกินมโหฬารเลยแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะสามารถ
ท่านรังสิมาครับดร.สุนัยประท้วงครับเชิญครับ
น้องรังสิมาที่รักครับขออนุญาตแป๊บเดียวครับท่านประธานครับขออยากให้ท่านประธานช่วยควบคุมข้อบังคับหน่อยครับถ้ามีการพูดถึงบุคคลมากมายอย่างนี้ทั้งภายนอกภายในอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ไม่จบครับท่านประธานครับและอย่าโยนบาปมาทางฝ่ายรัฐบาลนะครับ ผมขอให้ท่านประธานควบคุมและน้องรังสิมาครับอย่าขยายวงมาก ถ้าอภิปรายรัฐมนตรีก็เอาเฉพาะรัฐมนตรีนี่ขยายวงหมดนี่ตกลงไม่มีรัฐมนตรีไม่มีอะไรผิดแล้วใช่ไหมครับนี่ชัดเจนที่สุดแล้วครับผิด
ดร.สุนัยครับพอแล้วครับท่านรังสิมาคืออย่างนี้ถ้าถึงใครเดี๋ยวผมก็ต้องให้ชี้แจงหมดครับ ถ้าถึงท่านสสท่านไหนก็ต้องชี้แจงแต่ถ้าถึงบุคคลภายนอกเนี่ยท่านรังสิมาต้องรับผิดชอบเองนะครับ
ว่า ดิฉันเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหาร ทำยังไงก็เถอะ ไม่เกิน 3,000 จะหาคนมาทำมันก็ไม่เกินเพราะว่าถ้าเราทำมากเนี่ยมันจะต้องทำตั้งแต่หัวค่ำไปยันเช้ามืดถ้าทำอาหารเช้าด้วยนี่ท่านเบิก3 มื้อ มื้อเช้า ก็ต้องทำตั้งแต่6 ทุ่ม แล้วไปแจกเช้า แล้วมื้อกลางวันเนี่ยก็ต้องทำตั้งแต่6 โมงเช้าไปแจกเอาประมาณ 11 โมงพอมื้อเที่ยงแจกเสร็จต้องต่อมื้อเย็นอีกแล้วนะคะแต่ถ้าท่านเบิกอย่างเงี้ยอย่างที่ดิฉันพูดเนี่ย ว่าทำไมเบิกเป็นวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนๆรวมแล้วเนี่ยเฉพาะที่ดิฉันเอ่ยเนี่ย70 กว่าล้าน ท่านลองคิดดูแล้วเป็นที่น่าสังเกตไหมคะ ว่ามันเป็นของเพื่อไทยหมดเลย ท่านดูสิคะที่
มาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 18 คลองสามวาครับ ท่านประธานครับเมื่อกี้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมโทรมาบอกว่าน้ำยังท่วมอยู่นะครับเรียกร้องหาผู้ว่ากทมกรุณาไปดูหน่อยครับไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในเมืองครับที่นั่นคนกรุงเทพมหานครนะครับหลายจุดยังท่วมอยู่ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตฉายภาพเล็กน้อยนะครับเป็นภาพของเขตของผมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พื้นที่คลองสามวาท่านประธานครับมีประชาชนอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ160,000 คนท่านประธานครับ มีประชากรแฝงนะครับอยู่ประมาณ 40,000 คนสิริรวมแล้วประมาณ 200,000 คนท่านประธานครับ มี5แขวงครับใหญ่เล็กกลางว่าใหญ่เล็กกลางบ้างว่ากันไปครับแต่ท่านประธานครับน้ำท่วมตั้งแต่ 6 ตุลาคม ผมเข้าไปบรรเทาทุกข์มาตลอดตั้งแต่ผู้ว่ากทมยังไม่รู้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาท่านประธานครับน้ำท่วม6 ตุลานะฮะสปภ.กว่าจะเริ่มต้นก็วันที่10วันที่พฤศจิกายนอะไรนู่นแล้วท่านประธานครับร้องมาโดยตลอดครับว่าคนเขาไม่มีที่จะอยู่เขาไม่มีที่จะกิน สุดท้ายแล้วก็มีประเภทแบบนี้แหละครับมือไม่พายเท้าราน้ำท่านประธานครับไม่ช่วยไม่ว่านะครับแต่ยังออกอาการด้วยท่านประธานครับ
เอาประเด็นที่ท่านเสียหายพอนะครับเดี๋ยวพาดพิงก็ตอบโต้กันอีกก็ไม่ก้าวหน้าแล้วครับ
เรื่องที่น่าสนใจอย่างนี้ท่านประธานครับท่านไปสำรวจตัวเลขหน่อยนะครับว่าประชาชนในคลองสามวานั้นน้ำท่วมกี่คนนับเป็นคนก่อนนะท่านประธานครับรวมแล้วที่มีน้ำท่วมเนี่ยประมาณเกือบ100,000 คนท่านประธานครับ ขออภัยที่เอ่ยนามคุณรังสิมานะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านอาบน้ำขันเดียวหรือทานข้าวมื้อเดียวหรือไม่แต่ท่านเอามารวมกันทั้งหมดเป็นแสนกล่องท่านพูดได้ยังไงล่ะครับคนกินวันหนึ่งเช้ากลางวันเย็นท่านประธานครับ และประเด็นต่อไปที่ผมจะชี้ให้ท่านฟังนะครับก็เพราะว่า ถ้าท่านนับ3กล่องต่อ1คน หมื่นคนเท่าไหร่ล่ะครับก็ 30,000 20,000 คนเท่าไหร่ครับ ก็ 90,000 เอาตัวเลขเงิน12ล้านบาทมาเล่นทำไมครับไม่น่าตื่นเต้นหรอกครับ ถ้าจะเอาแค่การเมืองเอามันๆเนี่ยนะครับได้ครับท่านประธานครับแต่เอาไม่อยู่ครับ เรื่องที่น่าสนใจต่อมาท่านประธานครับ ผมตำหนิไปยังกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำเลยครับท่านไม่เคยเข้าไปบรรเทาทุกข์เลยตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ยข้าวกล่องเพิ่งมามีหลังๆที่มันจะท่วมชั้นในชั้นในชั้นในเนี่ยแหละ ที่ผ่านมาพวกผมก็ทำหน้าที่ท่านประธานครับผมกำลังลงรายละเอียดต่อไปครับ มีภาพนะฮะท่านประธานช่วยดูภาพหน่อยครับ ภาพแรกครับ ชัดเจนครับจิรายุห่วงทรัพย์ครับไม่ต้องไปแอบอายใคร ท่านจะได้ไม่ต้องมาด่าครับร่วมบรรเทาทุกข์มหาอุทกภัยน้ำท่วมโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ประสานงานโดยผมเนี่ยแหละครับข้าวกล่องวางชัดเจนครับท่านไม่ต้องมาคิดแทนชาวบ้านเขาครับว่าทำได้ยังไงแสนกล่องก็ท่านคิดแบบนี้ท่านทำไม่ได้หรอกครับ กองทัพยังมีนายพลคนเดียวเลยครับท่านประธานครับทำไมคุมทหารเป็นล้านได้ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นครับการบริหารจัดการเขาก็ทำกัน ตื่นเต้นอะไร น่าสนใจต่อมาท่านประธานครับดูภาพต่อฮะ ผมจะให้ท่านดูนะครับว่า เขตคลองสามวาท่านประธานครับเมื่อกี้ท่านพูดตัวเลขเยอะนะฮะท่านพูดบอกโอ้ยอย่างงนอย่างนี้ท่านดูครับแขวงบางชันแจกแค่12จุดจุดละ550คนครับทั้งที่มีคนน้ำท่วมตรงนั้นเนี่ยท่านประธานครับเกือบหมื่น ผมถือว่าเป็นความบกพร่องนะครับว่ารัฐบาลทำไมแจกแค่นี้ น้อยถ้าดูนะฮะคิดเป็นมื้อละ 16,500 บาทผมว่าท่านประธานครับผู้ที่อภิปรายเมื่อกี้ยังทานข้าวแพงกว่านะ นี่ชาวบ้านกินมื้อละ30 บาทพร้อมน้ำดื่มท่านประธานครับ ดูฮะสามวาตะวันตก9จุดครับ500 บาทมื้อละ 15,000 บาทกับคนเท่านี้ ว่าเยอะเหรอครับท่านเอาตัวเลข12ล้านมาพูดแต่ท่านไม่คิดเลยว่ามันกี่วันชุดแรก7วันท่านประธานครับดูนะฮะสุดท้ายปลายทางท่านดูต่อมาครับภาพครับ ผมไปตั้งจุดครับ เพราะอะไรครับให้ชาวบ้านเขาจะจัดทำกันเอง ผมเบิกเพราะผมไม่ได้คดโกงใครไม่ได้ไปทุจริตทำไมผมจะต้องไปทำอะไรล่ะครับผมก็เบิกไปตรงๆแต่เบิกใช้คำยังไงท่านประธานรู้ไหมครับนี่ฮะจดหมายผมชัดเจนครับ ขอรับการสนับสนุนอาหารข้าวกล่องสำหรับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่มีประชาชนเดือดร้อนประมาณ100,000 คนพม.ช่วยไปตรวจสอบด้วย ปรากฏว่าท่านช่วยได้แค่ 20,000 คนอ่ะทำไมไม่ช่วยตั้ง 80,000 ล่ะครับ ประชาธิปัตย์ช่วยไหมล่ะครับ ผมยังตำหนิพม.ท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่นี่เลยนะครับท่านให้ 20,000 คนเองเหรอ แล้วท่านไปคิดยาวเหยียดโอ้ยแสนกว่ากล่องก็พูดอย่างนี้มันก็เยอะสิครับดูรายวันนี่ครับ ท่านประธานครับดูภาพต่อไปครับ นะฮะ นี่เพื่อนผมนะครับ ชื่อนายอ้วนครับทำธุรกิจร้านอาหารซีกันมากท่านประธานครับผมบอกให้อ้วนช่วยหน่อยกทมไม่เคยเข้าไปดูแลเลย ใจจะขาดอยู่แล้ว
เอาเฉพาะที่ท่านเสียหายพอนะครับเดี๋ยวจะมีการประท้วงนะครับ เอาเฉพาะท่านเสียหายนะฮะถ้าเรื่องอื่นจะไปกล่าวว่าหน่วยงานนั้นไม่มาดูเนี่ยอย่าไปพูดนะครับเดี๋ยวก็ประท้วงกันต่อไปมันก็ไม่จบอ่ะ
หน่วยงานกทมเข้ามาบ้าง แต่น้อย ดูภาพเมื่อกี้ท่านประธานครับ เนี่ยนะฮะอย่างเนี้ยทำไมท่านไม่ชมอ่ะไอ้ไรประเภทแบบจุ๊กจุ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ยถนัดจริงๆ ท่านประธานครับผมชอบคำพูดของท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่าบาปกรรมจริงๆก็บาปกรรมเหมือนกันครับที่ประชาชนเดือดร้อนแล้วมีผู้แทนที่ดีแต่ด่าดีแต่พูดเนี่ยนะ
ท่านจิรายุครับ ท่านอรรถพรประท้วงแล้วครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผมอรรถพร พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีประชาธิปัตย์ ท่านประธานคงต้องควบคุมเวลาและประเด็นการอภิปรายของคุณจิรายุครับ ประเด็นที่ท่านรังสิมาตั้งข้อกล่าวหาคือมันวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหรือไม่อมหรือไม่มันไม่ใช่ประเด็นที่ท่านจะไปประชาสัมพันธ์เผยแพร่อะไรท่านประธาน
แล้วครับผมเข้าใจแล้วครับคุณจิรายุสรุปได้แล้วครับผมให้โอกาสมามากพอแล้วครับ
ท่านครับเวลาเขา อภิปรายพาดพิงเนี่ยเขาใช้เวลา
ก็ พอสมควรเอาพอสมควรนะฮะ
ดูภาพต่อฮะเมื่อกี้นี้เป็นภาพเพื่อนผมนะครับ แล้วเนี่ยฮะก็แจกจริงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับแต่ไม่ใช่พวกผมทั้งหมดท่านประธานครับสุดท้ายผมสรุปให้ท่านประธานฟังอย่างนี้นะครับ
ต้องสรุปเลยนะครับสรุปเลยครับผมไม่ให้โอกาสละ
ด้วยเหตุด้วยผลนะครับสสมีหน้าที่ดูแลประชาชนครับประชาชนเดือดร้อน100,000พอมาถามท่านสสมีคนเดือดร้อนเท่าไหร่ผมก็บอกไปประมาณ100,000ครับท่านบอกว่าตอนนี้งบประมาณไม่เพียงพอเอาได้แค่ 20,000 ผมบอกกันแล้วแต่ท่านผมก็มีหน้าที่บอกสุดท้ายเอกสารก็ส่งไปที่พมสบพแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกผมครับ ผมก็มีหน้าที่ส่งไปว่าคนเท่าไหร่ 20,000 ส่วนมันจะราคาเท่าไหร่ท่านรู้ไหมครับกล่องละ30 บาท โอ้ และท่านประธานรู้ไหมครับถ้าพูดอย่างนี้นะครับท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่นี่นะครับท่านกรุณาเอาเงินไปจ่ายตามร้านอาหารที่เขาทำแล้วออกไปก่อนด้วยตั้งแต่วันที่6พฤศจิกายนวันนี้ยังไม่ได้สักสลึงเดียวท่านประธานครับ ขอบคุณครับท่านช่วยกรุณาด้วยครับ
พอแล้วครับคุณจิรายุครับก็ประท้วงต่ออยู่ฮะ พอแล้วครับพอแล้วครับผมว่าพอสมควรแล้วครับชี้แจงพอสมควรแล้วครับ ก็มากไปแล้วครับพอแล้วครับเอาเฉพาะท่านเสียหายพอไม่เสียหายไม่ต้องพูดถึงนะ
เดี๋ยวท่านประธานต้องฟังผมก่อนนะครับคุณรังสิมาพาดพิงเรื่องหายไปไหนวันหนึ่ง ท่านต้องถามรัฐบาลครับผมไม่รู้หรอกครั้งแรกส่งจดหมาย
คุณจิรายุครับเดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีตอบหายไปหนึ่งวันนะโอเคเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวให้รัฐบาลตอบที่ท่านว่าหายหนึ่งวันผมจะให้รัฐบาลตอบนะครับ พอแล้วครับก็ยังมีผู้ท้วงอยู่นะถ้าท่านดูข้างหลังนะก็ไปต่อไม่ได้กรุณาให้ทุกอย่างไปได้ดีนะครับตอนหลังๆนี่บรรยากาศดีนะครับพอแล้วครับ ก็30 วินาทีครับแค่นั้นพอผมไม่ตอบ
30 วินะครับท่านประธานครับขอบคุณครับ สรุปใจความอย่างนี้ท่านประธานครับ การทุจริตหรือไม่ผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ผ่านเงินจากมือผมประเด็นอยู่ที่ว่าเราส่งชื่อไปว่ามีคนต้องการความเดือดร้อน100,000ท่านได้ 20,000 ล็อตที่2ผมบอกว่า 15,000 ก็พอเพราะว่าชาวบ้านเขาเริ่มบ่นแล้วตังยังไม่ได้เท่านั้นเองครับสุดท้ายอะไรไม่ได้ก็ลงแต่ผู้แทนกทมเนี่ยแต่ไม่เป็นไร
พอแล้วครับพอแล้วครับครบ30 วิพอแล้วครับผมไม่อนุญาตละพอแล้ว ท่านรัฐมนตรีจะตอบให้ เอาเชิญท่านรังสิมานะครับท่านอื่นพอแล้วครับ
กลับเรียนท่านประธานค่ะดิฉันรังสิมารอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงครามดิฉันเนี่ยไม่ได้มาพูดทรงเดชนะคะดิฉันจะพูดอะไรเนี่ยดิฉันต้องมีหลักฐานแล้วในกรรมาธิการเนี่ยข้าราชการเป็นคนเอาเอกสารมาให้ดิฉันไม่ได้เมคขึ้นมาเองเห็นไหมกรรมาธิการคนของพรรคเพื่อไทยก็มีอยู่ตั้งหลายคนท่านลองถามดูสิยังส่ายหัวเลยยังมายักหน้ากับดิฉันด้วยซ้ำไปเอาเลยเอาเลยนี่ไงก็มาพูดให้ประชาชนได้เห็นพอพูดเสร็จเนี่ย ประชาชนเนี่ยโทรมาเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังแล้วท่านบอกว่าประชาชนในเขตท่านมีแสนกว่าดิฉันก็มีแสนกว่ามีมากกว่าท่านอีกดิฉันมีร่วม200,000เพราะสสแต่ละคนต้องมีประชากร150,000ท่านจะมาอ้างว่ามี150,000แล้วท่านเบิกหมด150,000เลยเหรอแล้วเนี่ยดิฉันดูนะ คนโทรมาเลยฟังอภิปรายขอบคุณมากเลยคุณดาอยู่บุรีรมย์เฟส3เนี่ยบอกไม่เคยเห็นหน้าสสจิรายุเลยมีแต่ทหารเอามาช่วยนี่หลักฐานชัดเลยนะคะการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยดิฉันเห็นด้วยแต่ถ้าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนี่ยดิฉันไม่เห็นด้วยดิฉันก็บอกแล้วไงว่าที่เอามาเนี่ยดิฉันรับไม่ได้ในฐานะที่ดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนและเป็นภาษีของประชาชนดิฉันเสียภาษีปีละ500,000 กว่าบาทเนี่ยดิฉันยอมเสียแต่ถ้าเสียไปแล้วนักการเมืองขี้โกงดิฉันรับไม่ได้ดิฉันก็เสียดายภาษีดิฉันแล้วดิฉันก็บอกแล้วไงว่า ดิฉันเนี่ยอยู่ติดตามงบประมาณเพราะฉะนั้นท่านใด ที่ฟัง ดิฉัน
ท่านรังสิมา ท่านจิรายุประท้วงแล้วครับ เชิญครับ
ไม่ได้ว่าท่านจิรายุดิฉันพูดภาพรวมว่านักการเมืองคนไหนที่มันขี้โกง
ท่านฟังก่อนให้เขาในเมื่อเขาประท้วงแล้วให้สิทธิ์ก่อนท่านรอสักครู่เชิญครับ
ท่านประธานครับผมจิรายุครับจะขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับจริงๆแล้วภรรยาผมสอนเสมอครับผมเคารพภรรยาครับว่าไม่ให้เถียงผู้หญิงครับ แต่จริงๆแล้ว
คืออย่างนี้ท่านจิรายุครับถ้าจะพาดพิงรอก่อน เดี๋ยวผมจะให้พูดครับ เชิญท่านรังสิมาก่อนครับท่านนั่งลงก่อนครับผมยังไม่ให้สิทธิ์ครับเชิญคุณรังสิมาต่อนะครับ
ดิฉันเนี่ยพูดภาพรวมทั่วไปเพราะว่าตอนนี้นักการเมืองเนี่ยมันเสียชื่อเยอะ เพราะว่าเนี่ยงบน้ำท่วมเนี่ยนะคะอบจ.ก็แจก จังหวัดก็แจกกทม.ก็แจกทหารก็แจกตำรวจก็แจกแจกหมดทุกหน่วยเลยจนมันเละตุ้มเป๊ะแต่ประชาชนไม่ได้กินไงดิฉันจึงกราบเรียนท่านประธานไงคะว่าข้อมูลอันเนี้ยดิฉันสอบแล้วเนี่ย ข้าราชการเป็นคนเอามาให้แล้วคุณเนี่ยแจ้งมาจริงๆว่าวันละแสนกา 5,000 กล่อง แล้วกี้นี้ท่านเอาขึ้นให้ดูมีกี่กล่องยังไม่ถึง1,000 กล่องเลยมีคน3 คน ยังไม่ถึงพันเลยดิฉันดูดิฉันก็รู้แล้วว่าดิฉันทำร้านอาหารไม่งั้นดิฉันไม่อภิปรายหรอกอันเนี้ยทีแรกก็ไม่คิดอภิปรายแต่ถ้าเกิดเขาเสียวันละ90 บาทเนี่ยกล่องละ30นะคะแล้วได้กินดิฉันสนับสนุนแต่ว่าท่านเบิกเนี่ยแสนกว่าเนี่ยต่อวันเนี่ยประชากรนะน้ำท่วมหนีไปอยู่ต่างจังหวัดไปเกี่ยวข้าวอุดรขอนแก่นหมดเลย ท่านพีรพันธ์เนี่ยไปตรวจในพื้นที่บางโครงการเนี่ยมีบ้านอยู่3 หลังเขาจ้างให้เฝ้าบ้านคนอื่นด้วยแล้วคุณจะไปแจกทั่วทุกบ้านน่ะมันเป็นไปไม่ได้ดิฉันจึงบอกนะคะว่าเนี่ยประชาชนที่ฟังแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ได้กินเนี่ยท่านทำหนังสือร้องเรียนมาที่ติดตามงบประมาณและดิฉันจะตามตอนต่อไปท่านคอยฟังคราวหน้าเอาอีก เพราะว่าอันเนี้ยมันมหาศาลนะคะ มันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว หลังน้ำท่วมนี่มีงบฟื้นฟูอีกก็กินอีกอะข้าวก็ต้องเอาไปให้ประชาชนดิฉันจึงกราบเรียนท่านประธานว่าดิฉันไม่ได้ใส่ร้ายใครอันนี้เป็นหนังสือราชการแต่ว่าไม่อยากให้มองว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเพราะเขาเดือดร้อนท่านจะเกิดชาติหน้าท่านจะลำบากปากท่านจะไม่มีรูเพราะว่าท่านกินแม้กระทั่งข้าวสารข้าวสุกส้วมก็ยังกินเลยขอบคุณค่ะ
เชิญท่านจิรายุครับเชิญครับ ผมให้สิทธิ์ท่านที่ถูกพาดพิงครับเชิญครับ
ท่านประธานครับไม่ต่อล้อต่อเถียงนะฮะเพราะว่าเถียงกับผู้หญิงนี่เขาบอกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไม่เจริญครับท่านประธานครับเมื่อกี้ท่านรังสีมาพูดบอกว่าประชากรแสนกว่าก็เข้าใจครับแต่บ้านท่านน้ำไม่ได้ท่วมเยอะเท่าคลองสามวาจริงๆนะท่านประธานขอความเห็นใจครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยท่านประธานครับมีประชากร200,000 คนท่วมอยู่ประมาณ100,000 คนขอข้าวกล่องโดยพม.ก็สสขอไปไม่ได้หมายความว่าเอาตังค์ให้ผมทำกับข้าวไม่ให้เมียผมทำนะท่านประธานครับ ก็ขอไปได้แค่ 20,000 คนถ้าท่านบอกเบิกเป็นแสนกล่องท่านประธานครับบวกเครื่องคิดเลขนะครับ 20,000 คนต่อวันคูณด้วย3มื้อ ก็เท่ากับ 60,000 กล่องต่อวันเท่านั้นเองแล้วท่านจะไปตื่นเต้นอะไรกับการเอาข้าวไปแจกชาวบ้านเขาตามหมู่บ้าน เท่านั้นเองครับท่านประธานครับสาระมีเท่านี้ครับส่วน ถ้าจะเอาอะไรมาให้ผมดูมันไม่เกี่ยวกับไม่มีตัวเลขเลยนะครับท่านประธานครับที่เกี่ยวกับผมเนี่ยฮะดูชัดเจนนะ เขาไปเอารวมประเภทแบบ10 วัน 7 วันนะท่านประธานครับเนี่ยก็เขียนอยู่ 60,000 กล่องคุณรังสีมาก็มั่วแล้ว ก็วันละเมื่อกี้คุณบอกวันละแสน เนี่ยเห็นไหมท่านประธานก็โกหกกันต่อหน้าต่อตาพอเอามาดู
เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านกรุณานั่งอยู่ประจำที่นะครับเดี๋ยวไม่ได้ครับไม่ได้ ประจำที่ครับนั่งเชิญ ท่านต้องพูดกับประธานเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเชิญเจ้าหน้าที่ออกไปทั้งคู่นะครับ กรุณาได้นั่งที่ท่านจิรายุพอแล้วครับ
ไม่อย่างนั้นประเทศนี้มันก็ไม่มีการชี้แจงใครจะกล่าวหาผมชี้หน้าด่าเขาทุจริตก็ได้เหรอครับท่านประธานครับผมพูดด้วยเหตุผลนะท่านประธานฟังผมบ้างดิ ท่านประธานฟังนะครับ เขาบอกวันละแสนกล่องท่านประธานดูนะฮะ งวดที่1พม.ไปแจกข้าว7 วันท่านประธานครับจำนวนวันละ 60,000 กล่องก็คือมีคน 20,000 คนกินข้าว3มื้อ งวดที่2วันที่16ถึง17อีก5วันครับวันละ 45,000 กล่องประชากร 15,000 และท่านเอามารวมท่านตีคุมทางการเมืองพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ตลกกับท่านประธานครับถ้าท่านอธิบายด้วยเหตุผลด้วยความเป็นจริงอย่างที่ท่านอธิบายเดินมาให้ผมเนี่ยท่านก็จะพูดแบบที่ผมพูดแต่ท่านบอกโอ้เบิกวันละแสนท่านมั่ว แล้วท่านไม่เห็นใจคนจน
อันนี้นะครับท่านข้างหลังไม่ต้องประท้วงผมให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ถูกพาดพิงนะครับ เดี๋ยวก็จะประท้วงกันต่อไปผมเชิญ